สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะชวนเด็กๆและทุกๆคนนะคะ มาทำบ้านตุ๊กตากระดาษกันค่ะ แล้วมาดูอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกแม่เอก็จะเตรียมกระดาษสี เอ สี่ นะคะ ประกบกันสองแผ่นนะคะน้อง ค่ะ ด้วยกระดาษสองหน้ากาวสองหน้าเนาะชนิดบางนะคะแม่เอทำไว้สองชุดนะคะ ค่ะ จากนั้นแม่เอก็จะทำการวัดจุดกึ่งกลางก่อนค่ะ ของกระดาษ เอ สี่ นะคะ หาจุดกึ่งกลางก่อนเลย จากนั้นแม่เอก็จะวัดด้านบนนะคะ สองเซนติเมตรนะคะ ลงมานะคะ ห้าเซนติเมตรนะคะ เก้าเซนติเมตรนะคะ ค่ะ จากนั้นแม่เอก็จะวาด จะขีดเส้นประมาณ สี่เซนติเมตร เฉียงลงมานิดนึงนะคะ น้องๆ ไม่ต้องเฉียงมากนะ ค่ะ จากนั้นเราก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ ให้แบบว่าให้เขาเอียง นิดนึงนะคะ จุดกึ่งกลางของตัวที่เราจะตั้งขึ้นไปให้มันแบบเอียงเอียงไปนิดนึงเนี่ย นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เวลาเราขีดเส้นก็เอียงไปตามที่เรา ขีดเอียงตอนแรกนะคะ ที่สี่เซนนะคะ ด้านล่างสุดเลยเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต้องขีดเอียงตามด้วยนะคะ ตามคลิปที่แม่เอทำเลยเนาะ อ่า นี่ก็เก้าเซนเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งก็ต้องเก้าเซนเหมือนกันนะ นี่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ขีดขึ้นไปห้าเซนเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็ สองเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็ขีดลงมาเหมือนกัน ค่ะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะทำการพับ กึ่งกึ่งกลางเลยเนาะ ตรงกลางนะคะ พับให้เขาจะได้มีขนาดเท่ากันนะคะ เพื่อจะหาอีกด้านหนึ่ง เพื่อ เพื่อแบบเด็กๆทุกคนจะได้ทำได้เนาะ พอพับแล้วมันจะทำให้ง่ายขึ้นนะคะ พับจุด อ่า กึ่งกลางก่อนเนาะ ตรงกึ่งกลางที่เราแบ่งตรงกลางนะคะ ค่ะ จากนั้นแม่เอก็จะทำการ พับ กรีดให้เรียบก่อนนะคะแล้วพับด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงเก้าเซนติเมตรนะตรงข้างด้านซ้ายสุดนะคะ เนี่ยแม่เอก็จะพับไว้นี่ตรงข้างเนี่ยนี่เลยนะคะ พับตามรอยเขาเลยนะคะที่เราขีดไว้นะ อ่าแล้วก็กรีดให้เรียบนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้บรรทัด วัดนะคะตีเส้นมาเลยว่าจะได้ ขนาดที่เท่ากันกับเขานะคะว่าเขาเฉียงเนี่ยประมาณนี้อะไรเงี้ยอืมจะได้เท่ากันนะคะ จะง่ายง่ายสำหรับน้องๆด้วยนะคะ นี่ไม่ทำง่ายๆด้วยนะคะนี่เราก็จะได้ขนาด เก้าเซนติเมตร เหมือนกันนะคะแล้วก็เฉียงเหมือนกันขนาดเท่ากันด้วยนะคะ จากนั้นก็วัดตรงไหนที่เป็น สี่เซนนะคะน้องๆก็ขีดลงมาเลยนะคะ ขนาดเท่ากับสี่เซนอ่ะตรงนี้ก็วัดให้ตรง ตรงกลางค่ะกึ่งกลางเขาแล้วก็วัดเลยวัดให้ได้เก้าเซนนะคะ แล้ววัดขึ้นไปอีกสี่เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะน้องๆ ก็คือจั่วบ้านเขานะคะจั่วของบ้านตุ๊กตาเราเนาะอ่ะแล้วก็สร้าง ที่เอาไว้ติดกระดาษนะคะเดือยติดกระดาษเนาะ ตรงนี้ก็วาดตรงลงมาเฉยๆค่ะให้ได้สี่ สี่ สี่คูณสี่เซนติเมตรนะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ อ่าโอเค เมื่อเสร็จแล้วก็จะทำการตัดค่ะ แม่อีกก็จะตัดด้วย คัตเตอร์นะคะ แล้วแต่ตามถนัดน้องๆเนาะใช้กรรไกรก็ได้นะคะ คัตเตอร์อาจจะอันตรายนิดนึงเนาะ ถ้ามีผู้ปกครองก็ขอผู้ปกครองมาช่วยตัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะบาดมือเด็กๆเนาะ โอเค นี่นะคะ ก็ทำได้หนึ่งแผ่นแล้วนะคะ ค่ะ นี่ได้หนึ่งแผ่นแล้วเตรียมไว้ก่อนนะคะก็จะทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะน้องๆ ค่ะ ก็ทำง่ายๆค่ะแม่เอก็จะใช้แผ่นแรกเรานี่แหละ เป็น เป็นโครงนะคะแล้วก็จะได้วาดทับได้เลยอีกแผ่นหนึ่งจะได้มีขนาดเท่ากันนะคะ เราจะใช้สองแผ่นค่ะเพราะว่าเราจะใช้มาประกบติดกันจะได้เป็น เป็นกล่องของบ้านเขานะคะบ้านตุ๊กตานะคะ นี่ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาหน่อยนะคะที่ตรงไหนที่เป็นรอยพับก็ดึงขึ้นมา แล้วก็วาดนี่ตรงนี้มีเดือยก็ พับ ค่ะ วาดทับลงไปนะคะ แล้วก็หา ขนาดที่เท่ากันนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะจากนั้นแม่เอกก็จะทำการพับนะคะพับตามรอยเขาเลยนะ และกรีดให้เรียบค่ะ นี่พับ ตามคลิปที่แม่เอทำเลยเนาะตามรอยที่เราขีดเส้นไว้นะคะ ทั้งสองแผ่นเลยนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เตรียมไว้เลย จากนั้น แม่เอก็จะสร้าง หน้าต่างให้เขานะคะ แม่เอจะวาดตรงที่มีจั่วสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ น้องๆ คว่ำเราคว่ำกระดาษลงไปก่อนเนาะ คว่ำเสร็จปุ๊บ แล้วก็วาดตรงที่มีจั่วสามเหลี่ยมข้างบนนะคะ ตรงแผ่นที่มีแบบสามเหลี่ยมข้างบนเนาะ แม่ก็จะเริ่มวาดตก จะเริ่มตกแต่งแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้แม่เอวาด วาดหน้าต่าง แล้วแม่เอก็จะ เจาะกระดาษเข้าด้วยคัตเตอร์นะคะ ให้เป็น รูปหน้าต่างนะคะ สี่เหลี่ยม ตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถวาดเอาก็ได้นะคะ จะวาดเป็น ทรง หน้าต่างแบบโค้งแบบอะไรก็ได้นะคะ แม่เอแบบจะเจาะฉลุแบบนี้แล้วกัน แล้วจากนั้นแม่ก็จะ ติดกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางนะคะ ตรง รอยที่เราจะติดเนาะ เป็นเดือยออกมานี่นะคะ เพื่อจะได้ติดกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ติดทั้งสองแผ่นเลยนะ นี่นี่อีกแผ่นหนึ่งนะคะ อ่า เราก็จะทำการติดเป็นกล่องบ้าน บ้านกระดาษละค่ะ เอาเอาด้านที่เหมือนกันนะคะ อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนาะ อยู่ตรงข้ามกันนะคะ อ่า แล้วก็แปะเลย ให้ได้เหลี่ยมได้มุมดีๆนะคะ ตั้งฉากดีๆเนาะ นี่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ติดกล่องข้างล่างนะคะ ก็คือก้นเขาเนาะ ถ้ามันยาวเกินน้องๆก็ตัดไปนะคะ ให้พอดีกับ ก้นเขานะคะ ให้ปิดแล้วมันพอดีกันเนาะ อ่า แล้วก็แปะด้วยกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางค่ะ เราก็จะได้กล่องกระดาษเป็นกล่อง บ้านตุ๊กตากระดาษนะคะ ที่แบบว่าเอาไว้ เล่นเล่านิทานหรือว่าทำเป็นแสดงละครเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ว่านี่คือบ้านของตุ๊กตาตัวนั้นตัวนี้นะอะไรนี้นะคะ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะแม่เอกจะทำด้านบนเนาะ อ่าเราพับลงมาก่อนนะคะ นิดนึงเนาะ ค่ะ อันนั้นแม่เอกจะติดนี่ตรงที่แบบเป็นเดือยยื่นออกมาเนาะ ที่เอาไว้สำหรับจะติด กระดาษกาวสองหน้านะคะ แม่ก็จะแปะลงไปทั้งสี่ด้านเลย จะมีสี่ด้านนะคะ ที่ให้แปะเนาะ แล้วก็จะมีบ้านตุ๊กตากระดาษเอาไว้ เล่นหรือว่าเล่านิทานกับตุ๊กตาที่เรารักนะคะ เหมือนเราสร้างบ้านให้ตุ๊กตาของเรานะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ แม่เอก็จะ พับ แปะขึ้นไปเฉยๆแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีแผ่นที่แบบยื่นออกมาข้างบนหลังคาเนาะ นี่ใช่ไหมคะ ที่แบบเราจับได้เป็นจิบจับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แม่เอก็จะทำการตัด ตัดส่วนนี้ออกไปเลยนะคะน้องๆ เราไม่ใช้นะคะ ตัดไปเลยนะ จากนั้นแม่เอก็จะทำการตกแต่งและแม่เอจะทำหลังคาให้เขานะคะ นี่แม่เอจะใช้แผ่นพลาสติกโฟมนะคะ ตัดเป็นอย่างเงี้ย เป็นคลื่นคลื่นคลื่นอย่างนี้นะคะ ด้านละสี่เนาะ ของหลังคาเขานะคะ แล้วก็ ตัดตรงกลางที่เอาไว้ปิด ปิดตรงกลางสัน สัน สันหลังคาเขาเนาะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ นี่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วแต่เด็กๆจะตกแต่งเนาะ ใส่หน้าต่าง ใส่ประตูนะคะ ใส่นี่นี่คือหลังคาที่แม่เอทำเสร็จแล้วนะ จะประมาณอย่างนี้นะ อ่า สลับกันนะคะ เวลาวางนะ อ่า ใส่กระถางดอกไม้ แล้วใส่ดอกไม้นะคะ ตกแต่งด้วยประตูหน้าต่างนะคะ นี่เราก็จะได้บ้านตุ๊กตากระดาษ เอาไว้ให้ตุ๊กตาของเรานะคะ อ่า ตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาอะไรอะต่างๆของเด็กๆที่มีสะสมไว้นะคะ ก็เอาไว้เล่นเล่านิทานกันได้เนาะ เล่นกับตุ๊กตานะคะ สร้างบ้านให้ตุ๊กตานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แม่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เป็น เป็นกำลังใจแม่เอเนาะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันบ้างเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่เอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ